สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวโทนเนอร์Anua ตัวนี้กันนะคะ โทนเนอร์ตัวนี้ก็จะช่วยในการลดพวกสิวอักเสบสิวผดนะคะ ปรับค่า pH ให้กับใบหน้าทำให้ใบหน้าชุ่มชื้นนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าใช้ไป อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะทำให้ใบหน้าอิ่มฟูและก็เรียบเนียนขึ้นนะคะ ตัวตรงนี้เนาะ 77% ตรงนี้ก็จะ มีส่วนผสมของ Heartleaf นะคะ 77% Heartleaf คืออะไรก็คือ พวกพลูคาว คาวทอง คาว ทอง คาวตองนั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือ อย่างที่บอกว่าช่วงที่เราผิวแห้งนะคะ สกินแคร์หลักๆที่เราใช้เลยก็คือว่านหางจระเข้เนาะ ก่อนหน้านั้นอ่ะ ก่อนที่หน้าผิวเราผิว ก่อนที่ผิวหน้าเราจะแห้งเนี่ย เราจะใช้พวกเจลแต้มสิวอะ แบบว่าบีบน้อยๆ แต่ว่าทาทั่วหน้าเลย แต่ว่าพอปัจจุบันมาเนี้ย สกินแคร์หลักๆที่เราใช้คือว่านหางจระเข้นะคะ ที่ทาแบบละเลงบนหน้าเลยอะ ส่วนพวกเจลแต้มสิวเนี่ย เราจะแต้ม ใน เขาเรียกอะไร ในจุดที่แบบว่ามีสิวขึ้นเท่านั้นนะคะ แค่เท่านั้นจริงๆ แล้วพอ มาได้สักพักนึงเราก็รู้สึกว่าเราควรที่แบบจะทาอะไรลงบนใบหน้าเพิ่มหรือเปล่า เพื่อที่จะให้หน้าเราได้รับ สารอาหารอื่นๆบ้างนะคะ เราก็เลยไปหาโทนเนอร์ ซึ่งโทนเนอร์ในปัจจุบันนี้ก็มีหลายตัวมาก หลายยี่ห้อมากเลยใช่ไหมคะ ซึ่งแต่ละยี่ห้อก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็ไปได้ตัวนี้มาเนาะ โทนเนอร์Anua หรือว่าที่ฮิตช่วงหนึ่งเลยก็คือโทนเนอร์ของพี่จุนใช่ไหมคะ พี่จุนไม่ใช่พรีเซนเตอร์เนาะ แต่ว่าเขาเรียกอะไรตอนไลฟ์สดเนี่ยพี่แกใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ พี่แกบอกว่าดีใช่ไหมคะ ก็เลยแบบว่าแบบแนะนำไปเลยในตัวอะไรประมาณนั้นนะคะ เราก็เลยไปซื้อมา ซึ่งก่อนหน้านี้เราจะใช้เป็นขวดเล็กก่อนนะคะ ขวดเล็กขนาดประมาณ 40 มิลลิลิตรนะคะ ตัวนี้ 40 มิลลิลิตร เดี๋ยวเราไปบอกความรู้สึก ตอนใช้กันเลยเนาะ คือวันแรกที่เราใช้เราก็จะรู้สึกว่า ตอนเปิดมาจริงๆมันจะมีซีลให้นะคะ พอเราเห็นอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่า มัน ดูสะอาดจังมีอะไรปกปิดมาให้ก่อนด้วย แล้วก็ตอนที่เราดมครั้งแรกเนี่ยเรารู้สึกว่ากลิ่นมันเหมือนชาๆ แต่ว่าพอหลังจากนั้นไปก็รู้สึกว่า ก็เฉยๆนะ มีกลิ่นแบบอ่อนๆ แต่มันก็เฉยๆ เหมือนว่าจมูกเราอะชินไปแล้ว อะไรประมาณนั้นนะคะ วันแรกที่เราใช้ก็คือเราใช้ หลังล้างหน้าเสร็จก่อนทาครีม เราก็จะใช้เทลงบนสำลี แล้วก็เช็ดๆนะคะ หรือว่าบางวันก็เทลงบนมือเลย แล้วก็ แล้วก็เอามาเช็ดเช็ดเช็ดบนใบหน้านะคะ มาแบบแทบแทบแทบอะไรเงี้ย ซึ่งตัวโทนเนอร์นะคะ ก็จะเป็นตัวแบบน้ำใสๆเลยเนาะ แล้วก็วันแรกที่เราใช้นะคะ ตอนที่เราทาไปแรกๆ ตอนที่เราเช็ดไปแรกๆ เรารู้สึกว่า ก็เฉยๆนะ แบบไม่ได้อะไรขนาดนั้น แต่พอทิ้งระยะห่างไปสักพักหนึ่ง เราก็จะรู้สึกว่าหน้ามันตึงๆขึ้น รู้สึกว่ามีความฟูมากขึ้นนะคะ จากที่แบบอันนี้หน้าเรานะคะ ประมาณนี้ พอใส่โทนเนอร์ไปนะคะ พอเช็ดโทนเนอร์ไป รู้สึกว่า หน้าก็แบบ ฟูขึ้นมานิดนึงเนาะ ประมาณนี้ก็เหมือนกับว่า feel แบบแป้ง แผ่นแป้งเข้าไปอยู่ในตู้อบแล้วแผ่นแป้งมันก็ฟูขึ้นเป็นขนมปังอะไรประมาณนี้ค่ะ feel ประมาณนั้นแต่มันอาจจะแบบไม่ได้แบบ ฟูขึ้นมาก แต่มันรู้สึกได้ว่าแบบหน้ามันตึงๆฟูๆมีการเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนี้เนาะ พอใช้ไปได้ประมาณครึ่งขวดนะคะ เราก็รู้สึกว่า หน้าเราเนียนขึ้นมากเลย บริเวณที่ไม่มีสิวอะค่ะ อย่างเช่นพวกหน้าแก้มตรงนี้ค่ะ รู้สึกว่าหน้ามันเรียบเนียนขึ้นกว่าก่อนหน้านี้มากๆเลย แล้วเราก็แบบถูกใจนะคะ เราก็เลยไปซื้อ ตัว ขวด เราก็เลยไปซื้อตัวขวดใหญ่มาเลยนะคะ แต่ว่าตัวขวดใหญ่เนี่ยตอนเราเปิดใช้วันแรกเรารู้สึกว่ากลิ่นมันเหมือนโปรตีนของ MV อะค่ะ มีใครเคยกินไหมตัวโปรตีนเชคที่มันแบบว่า รุ่นแบบ original อะรุ่นแบบว่าตอนแบบที่ยังไม่มีรสอะไรออกมาค่ะ โปรตีนที่เป็นกลุ่มถั่วเหลืองกลุ่มนั้นอะ กลิ่นคล้ายๆเลยนะคะ ใช่ แต่ว่าก็ไม่ได้แรงมากนะ ใช้ได้โอเคเลย ก็ได้อยู่ นะคะ ก็ มีเนาะแต่ว่าสำหรับเราอะพวกสิว อักเสบพวกสิวแบบฮอร์โมนสิวประจำเดือน สิวอะไรอะสิวเครียดสิวนอนดึกเนี่ยก็สำหรับเรายังไม่ช่วยในการลดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าก็ยังมีสิวขึ้นมาอยู่นะคะ ช่วงนี้ช่วงที่เราแบบประจำเดือนมาเนาะก็ยัง มีสิวขึ้นมาอยู่ค่ะ เป็นแบบสิวเม็ดใหญ่ๆอะไรเงี้ย แต่ว่าพวกสิวเม็ดเล็กๆบริเวณที่แบบไม่มีสิวเนี่ยก็จะเวลาสัมผัสจะรู้สึกได้เลยว่า หน้ามันเรียบเนียนขึ้นมากนะคะ ตัวนี้ก็ recommend เนาะเป็นลูกรักเลยชอบมาก ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไป ก็ไปซื้อมาลองใช้ก่อนได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่เคยลองแนะนำให้ลองเป็นตัวเล็ก ก่อนนะคะไซส์เล็กก่อนเพราะว่าก็มีเสียงบอกตอบรับนะว่าบางคนบอกว่าใช้ดีใช้แล้วหน้าดี ขึ้นมาก แต่ว่าอีกเสียงนึงก็บอกว่าหนูแพ้น้ำตบตัวนี้อะค่ะ ยังไงก็ต้องไปลองด้วยตัวเองนะคะว่า ผิวหน้าของเราเนี่ยตอบรับกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ดีไหม นะคะก็ลองไปหาซื้อมาดูได้นะคะ ไปซื้อของแท้กันมาลองเนาะจะได้รู้ว่าหน้าเราโอเคกับตัวนี้ไหม โอเคหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ตัดสินใจที่จะแบบว่า คิดอยู่กำลังคิดอยู่ว่าจะลองไปซื้อตัวนี้มาลองใช้ดีไหมนะคะสำหรับเราเราก็แนะนำเนาะเพราะว่าเราใช้แล้ว มันโอเค เนาะก็หวังว่ายังไงก็ไปลองกันดูได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะอาจจะมีผิดพลาดพูดผิดผิดถูกถูกอะไรบ้างก็ยังไงก็ ขออภัยด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย